จ้ารถตู้หน้ายาวเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสภาพพร้อมวิ่งงานสีขาวเดิมโรงงานปี 2023 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกับเจ้า Toyota Commuter เครื่อง 2.8 รุ่น GL เกียร์ธรรมดาเบาะหนัง VIP สภาพสวยจัดง่ายออกง่าย จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญค่ะฟรียาวไปอีก 90 วัน ดูคลิปน้องแป๊บมารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า 5,000 บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์จัดรถตู้นะคะ เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันใครที่กำลังตามหาตัวหน้ายาวปี 2023 นะคะ ไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆ มาดูคลิปนี้กันน้องแป๊บเลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถตู้หน้ายาวพี่ๆค่ะสภาพสวยสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นตัว All New นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลย ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะสองชั้นพร้อมโลโก้โครเมียม อยู่จุดกลางของตัวรถนะคะ และในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะคะ ก็ใสสวยโคมใหญ่ และในส่วนของตัวไฟเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าสวยๆ สีเดิมโรงงานขนาดนี้ถูกใจพี่ๆคนใดนะ มาชมคลิปนี้กันน้องแป๊บได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ไม่มีติดแก๊สนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100%และรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วย ตัวนี้เป็นรถปลดประจำการพี่ๆ สวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้ได้ส่วนของตัวยาง Bridgestone นะคะ ตัวยางเป็นตัวยาง 235/65 R16 ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ตัวนี้ร่องรอยการใช้งานคือดีมาก ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทเลยพี่ๆดูนะคะ ในส่วนของตัวกรอบล้อตรงนี้คือสวยมาก ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆเลยนะคะ เส้นสายด้านข้างคือสวยกริบเลย ตัวนี้นะคะกระจกก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็จะตัดด้วยสีดำมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว กระจกเป็นกระจกที่แบบบานใหญ่คล้ายๆ กับตัว My Jeti เลยค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะเบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าเดี๋ยวเปิดมาที่ด้านในกันต่อเลย คันนี้เพิ่งสปาค่ะพี่ๆด้านในนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ให้ดูตัวน็อตก่อนเลยสวยเดิมมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อพี่ๆตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ให้ดูถึงความเดิมพี่ๆและคุมโทนด้านในนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะออกแบบเป็นสีส้มพี่ๆสีโทนสวยมาก ดูสว่างเป็นเบาะ VIP คู่หน้าแล้วก็ด้านในนะก็จะเป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวด้วยค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากเลยคันนี้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดบานประตูกันบ้างพี่ๆน็อตสวยเดิมเนาะซูมเข้าไปด้านใน แผงประตูดีไซน์สวยงามนะคะร่องรอยการใช้งานคือแทบจะไม่มีเลยพี่ๆคือใช้งานมาเนียบมากนะคะ กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้าตัวนี้ได้ฟิล์ม 3M พี่ๆแล้วก็มีในส่วนของตัวม่านบังแดดมาให้แบบรอบคันกันเลยจ้า ตัวนี้ประตูดูดไฟฟ้าพี่ๆปิดเบาๆเนาะนี่เปิดมาดูด้านใน โอ้ ว้าวมากพี่ๆค่ะ สภาพด้านในคือเบาะสวยมากนะคะ คุมโทนด้วยโทนส้มนะคะ ตัดด้วยแบบกลมกลืนด้วยเบจนะคะ นี่สวยๆ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกตำแหน่งตัวนี้ ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ VIP 3 แถวสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวฝ้าด้านบนนะคะพี่ๆ สวยใสมากอันนี้เราสปาให้แล้วนะคะพี่ๆ ในส่วนของตัวค้อนทุบกระจกมีให้ถังดับเพลิงก็มีมาให้ด้วย ตัวนี้หน้าจอเนาะตกแต่ง VIP มาแบบสวยๆเลยพี่ๆ นี่ด้านบน ว้าวมากนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เป็นทีวีเปิดใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ ประแจแม่แรงมีให้ครบพื้นพรมสะอาดสะอ้าน ปีก็ใหม่สภาพก็เนียบสวยกริบมากพี่ๆ ตัวนี้คือดีมาก ตัวนี้ไฟก็เปิดใช้งานได้แบบปกตินะพี่ๆเนาะ นี่ตัวน็อตต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบพี่ๆ ให้ดูถึงความเดิมเนาะใครอยากดูรถชัดๆ พี่ๆ ดูคลิปนี้ให้จบเนาะหรือมาดูที่ร้านก็ได้ร้านน้องแป๊บอยู่ที่สาขาฝั่งสนามบินเนาะหัวเต้ยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์พี่ๆ บานเลื่อนก็คือเดิมๆไม่มีรอยเปลี่ยนมาเลยค้อนทุบกระจกมีให้นะ2ชิ้นพี่ๆค่ะตัวนี้ เบาะสวยมากพี่ๆค่ะตัวนี้ประตูดูดไฟฟ้าไม่ต้องปิดแรงเนาะตัวนี้นี่เดี๋ยวปิดให้ดูเบาๆเขาก็จะล็อกของเขาเองนะสีสวยเดิมนะคะเคาะฟังเสียงได้เลยพี่ๆนี่กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าทางออกฉุกเฉินมีให้นะคะ นี่เลย ด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ๆมาชมด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ด้านหลังก็จะคาดด้วยโครเมียมพร้อมโลโก้ตรงกลางของตัวรถไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวกระจกไล่ฝ้าตัวปัดน้ำฝนแล้วก็มีกระจกมองหลังเนาะพี่ๆใช้งานได้ปกติหมดเลย ตัวนี้สติกเกอร์ต่างๆ มีให้อักษรโครเมียมอยู่ครบพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันบ้างพี่ๆด้านในนะคะ สวยงามขนาดไหนเปิดมาต่อเลยพี่ๆนี่ ตัวนี้ก็จะมีทางออกให้ด้วยค่ะพี่ๆตัวนี้ จดป้ายเหลืองได้เนาะจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้หมดเลยพี่ๆและด้านหลังของเขาออกแบบมาพร้อมสามารถวางสัมภาระกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารได้เยอะกันเลยทีเดียวพี่ๆและด้านข้างแถบด้านข้างนี่ ก็หุ้มหนังมาให้โทนส้มสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆพื้นสะอาดสะอ้านเนาะนี่เลย เดี๋ยวมาดูความเดิมตัวนี้ใครได้ไปคุ้มมาก ราคาน้องล้านต้นๆพี่ๆเดี๋ยวแป๊บบอกราคาให้ ตัวโช้คต่างๆ ใช้งานได้ปกติด้านหลังก็หุ้มแบบโทนสีเบจเนาะสวยๆน็อตสวยเดิมพี่ๆปี23เนาะได้ขนาดนี้คือสวยมากพี่ๆนี่มีทางออกฉุกเฉินให้ก็มีสัญลักษณ์ เขียนให้นะพี่เนาะนี่หุ้มหนังมาให้อย่างดีตัวนี้ ข้อดีของรุ่นนี้แบบชอบอย่างหนึ่งพี่ๆเขาจะมีแบบ ตัวดึงเนาะให้เปิดปิดใช้งานได้ง่ายสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราแบบนี้นี่ปิดง่ายเบาสบายมากพี่ๆขานี่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาชมรายละเอียดอีกหนึ่งฝั่งพี่ๆขา สวยเดิมมากนะคะ อีกด้านฝั่งของตัวรถก็คือสภาพสวยนะคะ ตัวเส้นสายด้านข้างเหลี่ยมต่างๆนะคะพี่ๆสวยเดิมมาก กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ นี่เลยพี่ๆทุกบาน มีทางออกฉุกเฉินระบบ safety ให้ทั้งสองฝั่งพี่ๆนี่เลย เดี๋ยวมาดูนะคะ บานประตูด้านในกันต่อเลยค่ะ นี่ ก็อย่างที่บอกเนาะม่านมีให้รอบคันเลย กระจก ปรับลดด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับแบบไฟฟ้านะคะพี่ๆนี่ สวยเนาะสวยเดิมพี่ๆคอนโซลด้านในเนาะก็จะคุมโทนแบบ โทนดำเข้มแล้วก็โทนแบบคล้ายๆ แบบเทาอ่อนๆพี่ๆคือสวยคือดี แล้วก็สติกเกอร์อะไรต่างๆ อยู่ครบเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งบานพี่ๆเปิดน็อตให้ดู เม็ดอาร์คนะคะ นี่ ให้ดูด้านในแล้วพี่ๆเบาะคือสวยกริปไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลยนะพี่ๆเนาะตัวนี้เดี๋ยวแบบสปาให้ก่อนออกรถพี่ๆใครสนใจตัวนี้มีเก้าอี้เสริมให้ด้วยเนาะ พวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้าเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ค่ะพี่ๆเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 80,000 นะคะ 251 กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆไมล์หลักหมื่นด้วย หน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้นะคะ ตัวนี้ตัวแอร์ปรับแบบอนาล็อก ตัวนี้เป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed มาให้แล้วด้วยพี่ๆ เป็นตัวเกียร์ใหม่เลยเนาะ นี่ดีไซน์ด้านในด้านหน้านะคะ เก้าอี้เสริม ตัวนี้ไม่มีผู้โดยสารก็วางของเอกสารนะคะ วางแก้วน้ำได้ ฝ้าด้านบนสวยงาม นี่เลยค่ะตัวม่าน มีช่องใส่แว่นตาให้ แล้วก็ตัวไฟ เปิดปิดใช้งานได้ฝั่งโน้นนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงเลยพี่ๆ ให้ดูถึงความใหม่ความสะอาดนะคะ กว้างขวางโอ่โถงนี่เลยพี่ๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ๆ ตัวนี้เนาะ ตัวหน้ายาวตัว All New เนาะห้องเครื่องของตัวน้องก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถนะคะพี่ๆ นี่เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยเนาะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้านะคะ ของเครื่องยนต์พี่ๆ หัวใจหลักเลย การดูรถพี่ๆคันหน้าสวยไหมสวยมาก นี่ให้ดูด้านในพี่ๆแผ่นเพจเดิม ปี 2023 นะคะ ตัวนี้ผลิตรหัสเครื่องยนต์ 1 GDFTV เครื่องยนต์เดียวกับเจ้ากระบะของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2008 เครื่องยนต์ดีเซล 4สูบ16 วาล์ว เครื่องยนต์ตัวนี้ D4D ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องคือสวยเนียบมาก เมื่อกี้สตาร์ทรถมาคือแบบเครื่องแน่นเครื่องดีพี่ๆ ตัวนี้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด 2 ปีนะคะ นี่น็อตต่างๆ พี่ๆ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้ สติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คกลมสวยพี่ๆ ให้ดูความเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้ก่อนออกรถนะว่ามีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการพี่ๆ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคไม่ต้องกังวลนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้ะพี่ๆค่ะ ลูกค้านะคะที่สนใจดูคลิปน้องแป๊บมาแป๊บมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะนอกจากเปลี่ยนถ่ายของเหลวมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน มีโปรขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะพี่ๆคะและรถของเรามีการตรวจเช็คโครงสร้างรถจากบริษัทชั้นนำที่ได้มาตรฐาน ผ่านการตรวจ 5 ดาวตรวจเช็คนะพี่เนาะรับรองเลยได้รถสวยเนียบทุกคันนะคะตัวนี้บอกเลยนะคะ ซื้อคันแรกต้องมีซื้อซ้ำคันที่ 2 ที่ 3 มาอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยไมล์หลักหมื่นปี 23 ในราคาสุดพิเศษเดี๋ยวมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งค่ะพี่ๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถตู้คอมพิวเตอร์ที่บับพามาชมวันนี้เป็นตัวหน้ายาวพี่ๆ ใครตามหาตัวหัวยาวมาทางนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 เป็นเกียร์ธรรมดาพี่ๆค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ สภาพสวยได้ปี 2023 วันนี้จัดมาให้ในราคาพิเศษสุดๆ เลยพี่ๆ 168,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนค่างวดเริ่มต้นประมาณ 20,000 เท่านั้นพี่ๆค่ะ จัดง่ายออกง่ายจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ใครที่สนใจกำลังมองหารถตู้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะวิ่งทัวร์ดีกับโรงแรมรับส่งนักเรียนพี่ๆค่ะ หรือใช้ในครอบครัว ตัวนี้เบาะหนัง VIP มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยราคาสุดพิเศษ สนใจคันนี้รีบติดต่อหาน้องแป๊บด่วนๆได้เลยพี่ๆที่เบอร์ 0611786999 นะคะ ดูคลิปนี้แคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะเบอร์นี้เลย 0611786999 พี่ๆสนใจคันนี้รีบติดต่อหาน้องแป๊บด่วนๆเลยนะคะ รถนี้จำนวนจำกัดพี่ๆคะวันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆคิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย